ดีครับ วันนี้มาอยู่กับตัวแขกรับเชิญ แต่ไม่เป็นไร เรายังทำคอนเทนต์เหมือนเดิม วันนี้มาพูดเรื่องระบบใหม่กันนะครับ อย่างตอนนี้คือ เขาอยากให้ผมมา test ด้วยแต่ทีนี้คือเราจะต้อง ทุกอย่างออกหมดก่อนแป๊บนึงนะ เรากวาดออกเรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะมา test ตรงระบบตรงนี้กัน เขาเรียกว่าเดี๋ยวเราต้องทำของให้มันสินเสมอภาพก่อน มีทรงผม ก็เป็นส่วนหลัง อันนี้คือตัวเปล่าๆเลยนะ ตัวเปล่าๆตี 7L เดี๋ยวเราจะมาลอง test หุ่นฟางกัน หุ่นฝึกซ้อม อันนี้ได้ใช้บ่อยสำหรับเวลา test damage เดี๋ยวเราจะลองอัดไปก่อน 2 รอบนะครับ จบเป็นที่เรียบร้อย เรามาดูกัน การโจมตีธรรมดา เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 31 AN damage โดยรวมคือ 933.8 AN นะครับ แล้วเรา test อีกรอบหนึ่งใน 30 วิไป จบเป็นที่เรียบร้อย เรามาดูกันรอบนี้ damage เฉลี่ยอยู่ที่ 30.6 AN แล้วก็ damage โดยรวมอยู่ที่ 918 AN ถามว่า test แล้วได้อะไร ได้คำตอบไหมครับ <laughs> มาดูที่ระบบผู้ช่วย อันนี้คือเราไม่ได้ใส่โคนอสสักชิ้นเลยนะ แต่เราได้ buff โคนอสมาจากออฟผู้ช่วย เดี๋ยวเราถอดก่อน 3 ชิ้น ถอดเป็นที่เรียบร้อย ออฟโคนอสจะหายไปแล้วเห็นไหม ทีนี้เราต้องถอดผม อันเนี้ยผมอ่ะมันยังไม่มีผล แต่ทีเนี้ย แต่เดี๋ยวเราตอนเราใส่เซตโคนอสอ่ะมันจะมีผล เดี๋ยวนี้ก็ ตอนแรกมันใส่ เราก็ต้องใส่กลับไปต่อ เพื่อความเท่าเทียมนะครับ อันนี้ผมเราก็จะมาเปลี่ยนเป็นตรงนี้ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นหน้า เราก็จะเปลี่ยนเป็นหลัง ตอนนี้โคนอสเป็น 4 ชิ้น เพราะว่าเราใส่ 3 ชิ้น แล้วก็บวกกับไอ้ตรงอาวุธ 1 ชิ้น แต่ถามว่ามีผลไหม ไม่รู้ครับ แล้วเราก็จะมาใส่เซตเก่าคืน เห็นไหมว่าพลังมันลด แต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูกัน ลองตีดูนะครับ เข้ามาที่หุ่นฟางต่อ 30 วิ 2 รอบเหมือนเดิม และหา damage กลาง เป็นไง น้อยป่ะ โคตรน้อย อยู่ที่ 16 damage โดยรวมอยู่ที่ 16 AN แล้วก็ damage ต่อวิ ต่อ DPS damage ต่อ DPS อยู่ที่ 550 เดี๋ยวลอง test อีกรอบหนึ่ง รอบนี้อยู่ที่ 14 AN DPS อยู่ที่ 494 เดี๋ยวเราออกนะ แล้วทีนี้เราเอาชุดของเรากลับขึ้นมา เราใส่กลับเข้าไปใหม่ อันนี้คือชุดเดิมๆของผมนะ ที่ยังไม่ได้มีพวกผู้ช่วยในการทำโคนอส เดี๋ยวเราจะมาลอง test damage กัน รอบแรกจบแล้ว อยู่ที่ damage โดยรวมอยู่ที่ 630 AN แล้วก็ damage ต่อ DPS อยู่ที่ 21 AN เดี๋ยวเรา test อีกรอบหนึ่ง จบเป็นที่เรียบร้อย damage อยู่ที่ 650 AN damage เฉลี่ย DPS อยู่ที่ 21 AN นะครับ จะสังเกตเห็นได้เลยว่าก่อนมีผู้ช่วย damage เราประมาณนี้ แต่พอเรามีผู้ช่วยใส่เข้ามาปุ๊บ damage เราจะพุ่งเป็นพุ่งทันทีเลยเดี๋ยวเราใส่กลับเข้าไป เพื่อเอาเซตโคนอสคืนนะครับ เราได้เซตโคนอสคืนแล้ว damage เพิ่มขึ้นมาแค่1 1นะ 0.1 L แต่เราได้เซตโคนอสเพิ่มเข้ามา เราจะไป test กันอีกรอบหนึ่ง เพื่อความชัวร์เรา test อีกรอบหนึ่งตอนนี้ damage รวมอยู่ที่ 910 AN และก็ DPS อยู่ที่ 30 AN อยู่ที่ 930 AN นะครับ DPS อยู่ที่ 31 AN เพราะฉะนั้นระบบใหม่ผู้ช่วยสามารถเพิ่มพลังให้เราได้เยอะมาก เพราะว่ามันสามารถทำให้เราใส่ชุดเซต2ชุดแบบ6แบบจะบอกไงดี เซตแบบอย่างเงี้ยนี่ดีกว่าตำรา ออฟ ultimate ทำให้เราสามารถใส่ออฟ ultimate เนี่ยได้ทั้งหมด 12 ออฟจาก 6 ออฟจากออฟ 6 ชิ้น กลายเป็น 12 ชิ้นทำให้ damage เราเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก แล้วอย่างตอนนี้คือออฟโคนอสผมอะมันยังกะโหลกกะลา มันเลยยังทำให้เราไม่ได้ใส่ชุดโคนอสเองเนี่ยเห็นไหมออฟมันยังขี้เกียจอยู่เนี่ยยังขี้เกียจอยู่ อันนี้ดีขึ้นมาหน่อย แต่ว่ามันต้องดีช่องสุดท้ายเอา EXP ออก อันนี้ถือว่าสวยแล้ว แต่ว่าเรายังขาดอยู่อีกชิ้นหนึ่งที่มันสวยๆอ่ะนึกออกใช่ไหมคือตอนนี้มันมี4ชิ้นแล้ว ยังขาดชิ้นหนึ่งที่สวย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลองต่อไปนะครับ แต่ว่าเราใส่เข้ามาในนี้ก่อนได้เพื่อเอาเซตโคนอสนะครับทำให้ damage เราพุ่ง อันนี้คือการ test damage แบบคร่าวๆ เป็นประมาณนี้ของระบบใหม่ ที่มองแล้วคุ้มค่าที่สุดสำหรับการอัปเดตครั้งนี้ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ